ตั้งแต่ได้รับตำแหน่ง Miss Thailand Universe มาก็มีประสบการณ์ใหม่ๆ มากมาย แล้วก็หน้าที่หลักของ Miss Thailand Universe นั่นก็คือการทำงานการกุศลต่างๆ คิดว่าเป็นหนึ่งปีที่จะจดจำไปตลอดชีวิตตลอดทั้งปีเลย เพราะว่าแต่ละวันเนี่ยจะมีอะไรแปลกๆ ใหม่ ๆ ที่เข้ามาทำให้เราเนี่ยโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ใกล้จะอำลาตำแหน่งแล้วก็สิ่งแรกเลยก็รู้สึกใจหาย เพราะว่าด้วยความที่เราเนี่ยอยู่ตรงนี้มาทุกๆวัน ทุกๆวันแบบเหมือนลมหายใจเข้าออกทุกของเราคือการที่ต้องปฏิบัติหน้าที่ต่างๆ รู้สึกใจหาย แล้วก็มีหวาดหวั่นว่ารุ่นน้องคนต่อไปจะ ต่อยอดได้เต็มที่แค่ไหนอะไรเงี้ยก็มีกังวลอยู่บ้าง แต่ว่าก็คือยังไงแล้วก็จะส่งน้องให้จนถึงปลายทางนั่นแหละก็คือตลอด1ปีที่น้องจะดำรงตำแหน่งหลังจากนี้ คือก็จะคอยอยู่เคียงข้างแล้วก็ให้คำแนะนำในฐานะรุ่นพี่ที่เคยมีประสบการณ์ ไม่ได้คาดหวังว่าคนไหนจะได้รับ แต่ว่าไม่ว่าคนไหนที่จะได้รับตำแหน่งนั้นหนูเชื่อว่าคนนั้นคือคนที่เหมาะสมกับมงกุฎแล้วก็เป็นดาวดวงเหมาะสมที่จะเป็นดาวดวงที่ 12 แน่นอนค่ะ